สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเชฟจากครัวสร้างสรรค์จะมาเผยเคล็ดลับห่อปอเปี๊ยะสดให้เป๊ะไม่มีแตกครับ หลายคนเจอปัญหาใช่ไหมครับ แป้งเละบ้าง แตกบ้าง วันนี้จะหมดไป สูตรนี้ไม่ใช่แค่ส่วนผสมนะครับ แต่มันคือเทคนิคที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เรามาเริ่มกันเลย วัตถุดิบก็มีแผ่นแป้งปอเปี๊ยะ กุ้ง หมู เส้นหมี่ ผักสดต่างๆ ตามชอบเลยครับ มาถึง master tip แรกครับ คืออุณหภูมิน้ำที่ใช้จุ่มแป้งปอเปี๊ยะ น้ำต้องอุ่นพอดีครับ ประมาณ 40-50 องศาเซลเซียส ไม่ร้อนจัด ไม่เย็นจัด และจุ่มแค่ 3-5 วินาทีครับ แค่พอให้แป้งเริ่มนิ่ม ไม่ต้องเปียกโชก เพราะแป้งจะนิ่มขึ้นเองเรื่อยๆ นี่แหละครับ เคล็ดลับสำคัญ ทีนี้มาห่อกัน วางแป้งที่จุ่มแล้วลงบนจาน เคล็ดลับที่ 2 วางผักกาดหอมรองพื้นก่อน ช่วยซับความชื้นและทำให้แป้งไม่ขาดง่ายครับ ตามด้วยเส้นหมี่ หมู กุ้ง และผักอื่นๆ จัดวางให้สวยงามครับ เทคนิคการห่อ พับแป้งด้านล่างขึ้นมา พับด้านข้างเข้า แล้วค่อยๆ ม้วนขึ้นให้แน่น แต่ไม่บีบนะครับ เห็นไหมครับ แป้งไม่ขาดไม่เละ สวยเป๊ะ ทำตามนี้รับรองมืออาชีพครับ มาทำน้ำจิ้มถั่วครับ เนยถั่ว ซอสฮอยซิน กะทิ น้ำตาลปี๊บ กระเทียม พริก มะนาว คนให้เข้ากัน เคล็ดลับความหอมมันอยู่ตรงกะทิครับ ค่อยๆ เติมน้ำเปล่าปรับความข้น ชิมรสตามชอบเลยครับ หอมมันกลมกล่อมสุดๆ เป็นไงบ้างครับ ปอเปี๊ยะสดที่ห่อเองสวยๆ แถมมีน้ำจิ้มรสเด็ด ผมรับรองว่าสูตรนี้ทำง่าย อร่อยเป๊ะ ไม่มีแตกแน่นอนครับ ลองทำตามแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดเซฟไว้เลย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ